อันนี้ประมาณ10เท่าไหร่12 ปีแล้วมั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิด มันแก่แล้วเรากินไม่ได้แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้หนึ่งทำราวตากผ้า
เอา ยืนลง
หนึ่งทำราวตากผ้าตากผ้าห่ม สองถ้าเป็นคนสมัยโบราณก็คือ เอาไปทำตอกมัดข้าวเอาไปทำตอกมัดข้าวมัดกล้า แต่ทุกวันนี้ไม่มีคนที่ถอนกล้าก็ไม่ต้องไปทำให้ ไม่ต้องทำให้มันเป็นตอกแต่ว่าถ้าทำข้าวต้มมัดขายก็ ไปทำตอกแล้วก็มัดข้าวต้ม สวยค่ะลำนี้สวยลำนี้สวย เอาไปทำไม้สวยมะขามเทศก็ได้ แต่ว่า ถ้าสดอย่างนี้มันจะหนักเราต้องตัดแล้วก็เอาไปตากแดด ให้มันแห้งแล้วมันจะเบาเวลาเราสอยไม้ เวลาทำไม้ สอยมะขามเทศสอยมะขามมันก็จะเบา ถ้าแห้งแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้ นี่อันนี้ตอนสดจะเป็นสีเขียว แต่ถ้า แห้งแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้ค่ะเบาด้วย
กี่วันที่ตาก
มันอยู่ที่เราว่าจะให้มันแห้งขนาดไหน ถ้าให้มันแห้งพอประมาณก็ใช้เวลา2 เดือน ถ้าให้มันแห้งสนิทก็3 เดือนขึ้น ยิ่งแห้งยิ่งเบาแต่ถ้าแห้งนานเกินไปก็จะผุ ต้องดูด้วยแต่ถ้าตัดปุ๊บใช้ปั๊บหนักมากไม่ไหว
ถ้าเราจะเอา ต้นไผ่ไปปลูกต่อ เราก็ขุดหน่อใช่ไหมแทนที่จะเอาหน่อไม้มากินเราก็ขุดหน่อใช่ไหม
เราก็ปล่อยแล้วเราก็เอาหน่อมันไปปลูก
นานไหมกว่าที่มันจะโตแทงกระบอกใหม่ขึ้นมา
โอ้ใช้เวลา2-3 ปี
แต่ว่าพอมันโตแล้วมันก็จะแบบฟึบฟับเลยใช่ไหม
ใช่อุดมสมบูรณ์นี่ถ้าเอาหน่อมัน เราต้องสังเกตดู จากอันนี้รากมันใช่ไหมคะเราก็ให้มันโตขนาดนี้เราก็ตัดขนาดนี้ได้ อันนี้เราไม่ได้ตัดเราปล่อยมันก็จะยาวแบบนี้เอาไว้ไปทำประโยชน์ได้ ทำราวตากผ้า ทำไม้สวยมะขามเทศ ได้นี่ถ้ามันแห้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราไม่ต้องตัด เราปล่อยให้มันแห้งไปเอง แต่ว่ามันจะตัดยากเพราะว่ามันเกิดมา อันนี้มันเกิดมาแน่นกันเกินไปเราก็จะเอายาก นี่แห้งเองเนี่ยแบบลักษณะแบบนี้ แต่ว่ามันจะตัดยากเพราะว่ามันติดกัน ถ้าเราจะใช้ประโยชน์เราต้องรีบตัดตั้งแต่ตอนที่มันเขียวๆแบบนี้ แล้วก็ไปตากแดด ถ้าเราไม่ตัดมันปล่อยให้มันแน่นมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มันแน่นมันแก่เต็มที่นี่มันเริ่มผุแล้วนี่แก่เต็มที่เริ่มผุแล้ว นี่ ข้างบนผุแล้วนี่ ปลูกเอาไว้มีประโยชน์
มา เอาดินขุยไผ่นะคะ ดินที่อยู่บริเวณรอบๆกอไผ่เนี่ยไปเป็นวัสดุปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขุยไผ่ กอใหญ่นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ดินบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีความร่วนซุยแล้วก็มีเศษซากพืชซากสัตว์นะคะ โดยเฉพาะ ตัว ใบไผ่เนี่ย ที่เขาได้ ย่อยสลายแล้วก็ทับถมกันอยู่บริเวณโคนกอไผ่ตรงนี้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เอาดินนี่แหละไปเป็นวัสดุปลูก ดินก็จะมีความ ร่วนซุยแบบนี้เลย แล้วก็จะมีความเย็นแบบ อุณหภูมิก็คือจะพอดีกับ การนำไปใช้เป็นวัสดุปลูกไม้ดอกไม้ประดับของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะ นี่ก็ได้มาแล้วนะคะ ก็ ชุบไปแบบนี้เลย